จะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นผมและคณะ ได้เดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น การเยือนครั้งนี้ก็เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ ที่มีความใกล้ชิดกันมามากกว่า หกร้อย ปี เพื่อจะผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ ให้เกิดความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมและเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อภาคส่วนต่างๆของญี่ปุ่นด้วยซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยทั้งสิ้น ในระหว่างการเยือนนั้นผมและภริยาได้มีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารญี่ปุ่น และพระชายาณพระตำหนักมกุฎราชกุมาร พระราชวังอาคาสกะ เจ้าชายนารุฮิโตะทรงมีพระราชดำรัสถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และทรงฝากพระราชสารถึงทั้งสองพระองค์ด้วย ในโอกาสนี้ผมได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตในนามของประชาชนชาวไทย ถวายพระพรสมเด็จพระจักรพรรดิและพระจักรพรรดินีด้วยนะครับ สำหรับประเทศไทยกับญี่ปุ่นนั้นมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นใกล้ชิดในทุกระดับ ตั้งแต่ราชวงศ์รัฐบาล ลงมาถึงระดับประชาชน ซึ่งที่ผ่านมานั้นรัฐบาลไทยกับญี่ปุ่นมีการทำงานร่วมกันมีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความร่วมมือบนพื้นฐานของผลประโยชน์และความไม่เนื้อเชื่อใจกันมาโดยตลอด ในโอกาสนี้ผมได้เข้าคารวะนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ได้แสดงความขอบคุณที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ให้การต้อนรับผมและคณะอย่างสมเกียรติอบอุ่นและเป็นกันเอง ทั้งนี้เราทั้งสองก็เห็นพ้องกันถึงความสำคัญของการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ซึ่งนับเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดในการดำเนินบทบาทของทั้งสองประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและอาเซียนด้วยนะครับ นอกจากฝ่ายรัฐบาลแล้วนั้นผมยังได้มีโอกาสพบปะหารือกับภาคเอกชนและผู้แทนจากบริษัทขนาดใหญ่ในญี่ปุ่นเป็นจำนวนกว่าสิบคณะ ผมได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยรวมแล้วภาคเอกชนญี่ปุ่นยังมีความเชื่อมั่นในการลงทุนในประเทศไทย และได้แสดงความสนใจในธุรกิจผลิตไฟฟ้าโครงสร้างพื้นฐานระบบรางรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑล และการจัดตั้งการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ผมขอให้ภาคเอกชนดังกล่าวนั้นได้จัดทำแผนธุรกิจและการพัฒนาร่วมกัน โดยประสานกับภาครัฐของญี่ปุ่นและไทย โดยรัฐบาลไทยก็จะพิจารณาสิทธิการลดหย่อนภาษีการค้าต่างๆและจะกำหนดมาตรการแก้ไขอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับระบบศุลกากรเพื่อเพิ่มมูลค่าของการลงทุนต่อไปนะครับ ในนามของรัฐบาลไทยผมได้ขอให้ภาคธุรกิจการธนาคารญี่ปุ่นได้พิจารณามองไทยเป็นศูนย์กลางทางการลงทุนในอาเซียน โดยผมยืนยันว่าเราพร้อมจะดูแลนักลงทุนญี่ปุ่นนอกจากนี้ผมได้แสดงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ ในทุกพื้นที่ให้มีความมั่นคงโดยเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจการคมนาคมขนส่งและการสร้างความเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่เรียกว่าไทยบวกหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นผมได้เน้นย้ำขอให้นักธุรกิจญี่ปุ่นเข้ามาช่วยเหลือพัฒนาในเรื่องของการลงทุนการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรเนื่องจากประเทศไทยมีผลผลิตหลายชนิดที่เป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นและประเทศญี่ปุ่นเองก็มีเทคโนโลยีและความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ ระบบการตลาดระบบสหกรณ์ชุมชนและระบบชลประทาน สิ่งเหล่านี้ญี่ปุ่นสามารถเข้ามาช่วยเหลือภาคการเกษตรของไทยได้รวมไปถึงการลงทุนจัดตั้งโรงงานแปรรูปทางการเกษตรในไทย ผมได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลในขณะนี้ ที่ต้องการจะช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ การเกษตรอินทรีย์การพัฒนาพันธุ์ข้าวและพืชผักผลไม้ การรวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อการให้การช่วยเหลือที่ตรงเป้าหมาย การแก้ไขปัญหาพ่อค้าคนกลางการส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้าใจในการ ทำการตลาดและการพัฒนาระบบชลประทานเป็นต้น ทั้งหมดเหล่านี้นั้นก็ต้องการให้ เกิดความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับได้แสวงหาความร่วมมือในด้านการลงทุนร่วมกันร่วมมือกันพัฒนาในด้านนี้อย่างจริงจัง ซึ่งญี่ปุ่นก็จะสามารถนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามความต้องการของประเทศของตน ขณะนี้ไทยเองก็สามารถพัฒนาภาคการเกษตรเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมเศรษฐกิจ ของประเทศไทยและของสองประเทศนะได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าพัฒนาร่วมกันได้มันก็จะดีขึ้น มากกว่าเดิมอีก สำหรับทางสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นก็ได้แสดงความสนใจเพิ่มมูลค่าการลงทุนในประเทศไทย โดยจะให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตและการลงทุนเพื่อจะขยายต่อไปในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและอาเซียน ซึ่งในการนี้ผมได้เชิญชวนให้ภาคเอกชนญี่ปุ่นได้ช่วยกันใช้วัตถุดิบจากประเทศไทยให้มากขึ้น สนับสนุนการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งญี่ปุ่นก็ได้เคยผ่านประสบการณ์ และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวิจัยและการพัฒนามีความรู้เทคโนโลยีสูงนะครับก็ขอให้ช่วยถ่ายทอดให้กับคนไทยด้วย ก็หวังว่าภาคเอกชนญี่ปุ่นนั้นจะได้มีการจัดตั้งสถาบันวิจัยให้มากขึ้นรวมทั้งการจัดสำนักงานใหญ่ในไทยและเร่งให้มีการเจรจา เอฟ ที เอ ระหว่างกัน รวมทั้งการผลักดันส่งเสริม เอส เอ็ม อี ของไทยและญี่ปุ่นเพื่อให้ เอส เอ็ม อี ญี่ปุ่นขยายการลงทุนในไทยให้มากขึ้นในอนาคต ในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทยผมขอได้ ร่วมกันขอบคุณรัฐบาลและชาวญี่ปุ่นที่มีความห่วงใยต่อสถานการณ์ทางการเมืองของไทยมาโดยตลอด ผมได้ชี้แจงให้ทางญี่ปุ่นทราบว่าบัดนี้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรยังคงดำเนินการอยู่ไปอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เป็นไปตาม แผนงานหรือโรดแมพที่ได้กำหนดไว้ทุกประการ การที่คสช.เข้ามาทำหน้าที่ในขณะนี้นั้นเพื่อจะบริหารราชการให้ประเทศไทยเดินหน้า มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่ออนาคตของคนไทยนะครับ เราต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งมานานหลายปี ปัญหาต่างๆที่ประเทศไทยต้องเผชิญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคมการทุจริตคอร์รัปชันการเมืองที่เห็นแก่พวกพ้องมองข้ามผลประโยชน์ของชาติและประชาชนหรือความพยายามในการบั่นทอนความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติทั้งหมดนี้ ทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปไม่ได้ซึ่งผมก็ขอให้ชาวญี่ปุ่นมีความมั่นใจว่าประเทศไทยของเรานั้นกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการจะแก้ไขปัญหาที่สะสมมายาวนานรอบด้านในทุกเรื่องอย่างเป็นธรรม และโปร่งใส เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาทางการเมืองเช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่นที่นักการเมืองและผู้บริหารนั้นมีวินัยมีจิตสำนึกและมีความรับผิดชอบต่อการบริหารบ้านเมืองโดยสุดท้ายนั้นผมก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะต้องไม่เกิดปัญหาความขัดแย้งต่อไปอีกในอนาคต ประชาชนจะกลับมาเป็นศูนย์กลางและประเทศไทยก็จะกลับมาเป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้อยากจะกล่าวถึงสิ่งที่ดีที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับก็ได้แก่วันนี้ประชาชนส่วนใหญ่มีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันมากยิ่งขึ้น นักการเมืองทุกพวกทุกฝ่ายสามารถเดินทางไปมาหาสู่เยี่ยมเยือนกันประกอบธุรกิจส่วนตัว กันได้เป็นปกติประชาชนมีความสุขไม่มีความขัดแย้งขนาดใหญ่จากการเมือง ในส่วนที่ยังมีความขัดแย้งตอบโต้กันไปมานั้นก็คงเป็นส่วนน้อยนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจ ยังปรับเปลี่ยนตนเองไม่ได้หรือมีเหตุผลส่วนตัวก็แล้วแต่ ก็ขอให้ช่วยกันนะครับช่วยกัน ในส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้หลายพื้นที่นะครับจำนวนมากนะครับมีการปรับปรุงตนเอง แล้วก็ร่วมมือกับรัฐบาลตามที่เราเห็นจากข่าวในโทรทัศน์นะครับโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบตอบจหลายๆแห่งก็ได้ออกมาแสดงให้เห็นผลการทำงานที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในทันที เหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ขอฝากสื่อมวลชนในท้องถิ่นให้ช่วยกันนำเสนอต่อไปนะครับให้ต่อเนื่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับในด้านการเกษตรนั้นวันนี้มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตโดยกระทรวงเกษตรแล้วก็ประชาชนผลิตเองมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการผลิตมากขึ้นตามลำดับ เป็นผลดีทั้งสิ้นนะครับมีการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนสร้างตลาดชุมชนตลาดนัดการเกษตรแพร่หลายมากขึ้นในทุกพื้นที่ ได้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรเช่นข้าวยาง และผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับทางการเกษตรซึ่งอาจจะทำให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการเกษตรลดการเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางสามารถที่จะกำหนดราคาหรือรู้ราคาในท้องตลาดได้ จะได้ดำเนินการให้เหมาะสมนะครับแล้วก็จะทำให้ราคาผลผลิตเหล่านั้นดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับต้องเรียนรู้ทั้งผลิตแล้วก็การตลาดด้วยนะครับถึงจะยั่งยืน ในส่วนการพัฒนาสินค้าการเกษตรและการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรในเรื่องยางพารานั้นรัฐบาลได้เร่งดำเนินการในหลายมาตรการนอกจากการช่วยเหลือไปแล้วนะครับเช่นปัจจุบันนั้นได้สั่งการไปแล้วในเรื่องการเพิ่มการใช้ยางในประเทศ นำไปสร้างถนนผลิตพื้นยางในสนามกีฬาการรณรงค์ให้เอกชนร่วมลงทุนการแสวงหาตลาดยางการรวมกลุ่มของเกษตรกร เพื่อป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบกดราคาอย่างไรก็ตามนะครับทุกเรื่อง เอ่อต้องใช้เวลาในการดำเนินการทั้งสิ้นโดยเฉพาะยิ่งการสร้างมาตรฐาน และการรับรองสินค้า รัฐบาลจะพยายามทำให้ราคายางเพิ่มขึ้น และจะไม่ให้เกษตรกรต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง หากจำเป็น อาจจะมีการกำหนดวิธีการรูปแบบในการขายจำหน่าย สินค้าเหล่านี้ในลักษณะรัฐต่อรัฐหรือบริษัทเอกชนกับรัฐนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนั้นการดำเนินการจากน้อยไปมากตามความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับและที่สำคัญก็จะไม่ให้เป็นภาระกับประเทศและประชาชนต่อไปในอนาคต ในด้านการบริการประชาชนนั้นได้มีความร่วมมือระหว่างรัฐและประชาชนมากขึ้นผ่านช่องทางหลายช่องทางก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชน ทุกคนที่ช่วยกันปรับตนเองแล้วก็เดินหน้าร่วมกันในการพัฒนาประเทศนะครับ ในด้านการบริการและการให้ความสะดวกกับประชาชนนั้นรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้ทุกส่วนราชการได้มีการปรับปรุงแก้ไขระบบราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้เป็นการทำงานจากโครงสร้างในปัจจุบันนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการได้อย่างทั่วถึงรวดเร็วสะดวกสบายลดขั้นตอนลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องเสียเวลามากและที่สำคัญเจ้าที่ทุกคนนั้นต้องมองประชาชนนั้นเป็นหลักนะครับเป็นศูนย์กลางแล้วเราก็เจ้าหน้าที่จะต้องรุกเข้าหาประชาชนนะครับคือเดินเข้าหาแล้วก็ไปสอบถามปัญหาแล้วก็แสวงหาหนทางในการแก้ปัญหาให้กับเขานะครับเราเป็นข้าราชการที่ดี ในด้านการจับกุมผู้กระทำความผิด คดีอาชญากรรมนั้นโดยเฉพาะคดีหมิ่นสถาบันหรือคดีอื่นๆนั้นซึ่ง ไม่ค่อยได้รับการเอาใจใส่นั้นวันนี้ก็สามารถติดตามจับกุมได้อย่างรวดเร็ว นะครับต้องขอชมเชยเจ้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายความมั่นคงนะครับรวมทั้งประชาชนที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสเฝ้าระวัง ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแง่ของพยานหลักฐาน แล้วก็รวดเร็วในการสืบสวนหาผู้กระทำความผิดนะครับซึ่งในทุกๆเรื่องที่สำคัญนั้นเราจะดำเนินการสืบหาผู้บงการผู้สนับสนุนทางด้านการเงินหรือเครือข่ายต่อไปให้ได้นะครับ ด้านการท่องเที่ยว ในขณะนี้การท่องเที่ยวเป็นช่วงไฮซีซั่น จากการรายงานการรวบรวมข้อมูลสถิติการเดินทางจากสนามบินจากการเข้าพักโรงแรมการจับจ่ายซื้อสินค้าก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาในประเทศเพิ่มขึ้นโดยลำดับอย่างไรก็ตามก็ขอให้เจ้าที่ทุกส่วนนะครับรวมทั้งประชาชน ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวและสถานที่ท่องเที่ยวของไทยให้ครบทุกมิตินะครับทั้งความปลอดภัยความสะอาดรอยยิ้มราคาสินค้าความซื่อสัตย์อัตราค่าบริการต่างๆเพื่อจะจูงใจให้เขากลับมาเที่ยวอีกในปีต่อไปนะครับหรือมาบ่อยๆก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเจ้าที่ตำรวจทหารประชาชนทุกคนนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทำให้การท่องเที่ยวของเราฟื้นตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้นะครับ ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมคลองผดุงกรุงเกษมเมื่อวานนี้ผมได้ไปเปิดโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมคลองผดุงกรุงเกษมตามนโยบายของรัฐบาลทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย อีกทั้งมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมคลองผดุงกรุงเกษมและพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่อง นะครับซึ่งเคยมีมาก่อนในอดีตนะครับใน พื้นที่ที่มีคูคลองของประเทศไทยในกรุงเทพมหานครนั้นวันนี้ก็ละเลยกันไป แล้วก็ไม่สะอาดนะครับวันนี้ก็หลายแห่งก็สะอาดขึ้นขอบคุณกทมด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อก็จะเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูวิถีชีวิตแบบไทยแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำแบบไทยๆในอดีตนะครับมีการผสมผสานการดำเนินชีวิตอย่างงดงาม โดยเฉพาะคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งเป็นคลองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์จัดกิจกรรมตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมขึ้นตั้งแต่สะพานอรไทยถนนลูกหลวงไปจนถึงบริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ จะเริ่มตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์จะมีไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมรวมทั้งหมดสิบแปดวันไม่มีวันหยุด ราชการนะครับ ทั้งนี้จะแบ่งตลาดออกเป็นสองส่วนคือตลาดบกเปิดให้บริการระหว่าง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและตลาดน้ำให้บริการระหว่าง สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาจะได้มีการคัดสรรผลิตภัณฑ์ของดีจากห้าตลาดบกห้าตลาดน้ำในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงได้แก่ตลาดนางเลิ้งตลาดหัวตะเข้ตลาดหลวงแพ่งตลาดวัดทองตลาดวัดกำแพงริมคลองบางหลวงตลาดน้ำตลิ่งชันตลาดน้ำวัดสะพานตลาดน้ำคลองลัดมะยมตลาดน้ำวัดตลิ่งชันและตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมาเข้าร่วมกิจกรรมครับ ผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจช่วยกันประชาสัมพันธ์และมาเที่ยวกันให้เยอะๆนะครับช่วยขยายต่อไปในพื้นที่อื่นด้วยการจราจรอาจจะติดขัดบ้างแต่เราก็มีรถรับส่งให้นะครับ สำหรับโครงการจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมาผมขอขอบคุณหอการค้าจังหวัดตากซึ่งเป็นองค์กรเอกชนที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการมุ่งส่งเสริมพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในท้องถิ่น โดยการสร้างสรรค์กิจกรรมที่นอกจากการส่งเสริมให้เยาวชนรักการออกกำลังกายรณรงค์การประหยัด พลังงานและลดมลพิษแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าและการบริการในพื้นที่อีกด้วยนะครับในแนวชายแดนทั้งฝั่งไทยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและในประเทศเพื่อนบ้านเมืองเมียวดีประเทศเมียนมารวมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศอาจจะนำไปสู่การเสริมสร้างความร่วมมือในระดับชาติต่อไป ซึ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นพื้นที่เป้าหมายของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลนะครับเขตอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็ขอกรุณาถ้าพร้อมก็จัดก็ขอให้ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ ในด้านความร่วมมือรัฐกับเอกชนนั้นวันนี้รัฐกับเอกชนมีความร่วมมือกันมากขึ้นรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับภาคเอกชนร่วมมือกับรัฐในการจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ภาครัฐก็ต้องพยายามหาช่องทางสนับสนุนภาคเอกชนให้ตรงกับความต้องการทั้งรัฐและเอกชนอย่างเหมาะสมรวมทั้งการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆด้วยนะครับ สำหรับปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและพลังงานนั้นในเรื่องราคาอาหารพลังงานสินค้าการเกษตรหลายประเภทก็อาจจะมีทั้งขึ้นและลงวันนี้ลงมากเพราะไม่เคยมีใครคิดจะแก้ไขอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะราคาผลิตผลทางการเกษตรนะครับเพราะนั้นต้องพิจารณาถึงต้นทางกลางทางปลายทางและก็ภาพรวมด้วยนะครับต้นทางคือผู้ผลิตประกอบด้วยต้นทุนการขนส่งค่าจ้างแรงงานค่าเช่าอะไรก็แล้วแต่เป็นต้นทุนนะครับกลางทางก็คือในทุน เจ้าของกิจการเจ้าของผลิตผลผลิตภัณฑ์ร้านค้าปลายทางคือประชาชนทั้งสามส่วนนั้นก็คงต้องดูแลอย่างเป็นธรรมสมดุลนะครับรัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจน้ำมันลงไม่ใช่ว่าแก๊สต้องลงไปด้วยนะครับคงไม่ใช่แบบนั้นเพราะมันคนละส่วนคนละประเภทกันคนละต้นทุนคนละวิธีการ เพราะฉะนั้นถ้า น้ำมันบางประเภทลงบางประเภทขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายในการสนับสนุนพลังงานของประเทศด้วยนะครับของรัฐด้วยในวันนี้รัฐต้องการสนับสนุนให้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอลด้วยนะครับบางอย่างก็ต้องลดการเพื่อจะลดการนำเข้า แก๊สในประเทศหรือว่าต้นทุน น้ำมันดิบนะ วันนี้ ต้นทุนในประเทศเรามีจำกัดนะครับแหล่งพลังงานเราก็ลดลงก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าในส่วนนี้ เช่นแก๊สนะครับวันนี้แก๊สในประเทศที่ขุดได้เองนะก็ราคาต่ำแต่เมื่อไม่พอเอาต่างประเทศเข้ามาราคาสูงนะครับกว่ากว่าในประเทศมากนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้มากๆมันก็รวมมูลค่าในการนำเข้ามันก็สูงนะก็อันนี้เป็นที่ที่ ยากนะครับที่จะเข้าใจแต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะอธิบายจะเห็นได้ว่าเรื่องพลังงานเนี่ยให้มีคนออกไปชี้แจงทุกวันนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยอะไรที่ไม่เข้าใจก็ถามมาแล้วกันนะครับถ้ามีเหตุเหตุผลเพียงพอก็ตอบได้ก็ตอบได้ถ้ามันมันไม่ใช่มันก็ตอบไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะนะครับเพราะนั้นก็เข้าใจกันบ้าง เพราะนั้นบางอย่างนั้นถ้าเราใช้มากๆไปไม่ประหยัดนะมันถูกมากก็ใช้มาก ความสิ้นเปลืองต่างก็ก็เสียหายนะครับประเทศชาติก็ไม่มีรายได้มามาพัฒนาประเทศเช่น การใช้แก๊สวันนี้มาใช้ในการผลิตพลังงาน นะ เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ต้นทุนสูง พอเราจะไปปรับเปลี่ยนใช้ถ่านหินก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่การต่อต้านเหล่านี้ นะจะใช้น้ำก็น้ำก็น้อยลงนะผลิตไฟฟ้าไม่ได้ นะทุกอย่างมันก็พัวพันกันไปแบบนี้นะครับเราต้องแก้ปัญหาที่ความเข้าใจก่อนถ้าเข้าใจได้ก็แล้วก็ช่วยกันว่าเอ๊ะจะทำหาทางทำกันได้อย่างไรถ้าปฏิเสธทั้งหมดมันมันเดินหน้าไม่ได้นะครับแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ได้อยากให้ใครเดือดร้อนโดยเฉพาะยิ่งประชาชนคนไทย นะเราต้องดูแลคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับ
จะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน